นี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ นี่ ปลาช่อนน่าจะได้ตะคืนครับนี่ ปลาตายแล้ว น่าจะได้ตะคืน ปลานิล
นี่เหรอ
ได้ปลานิลครับ
ตรงด้านเมื่อกี้เนี่ยมันดิ้น
เฮ้ย เซเบสได้ปลานิลครับ
นี่ก็ปลานิล
โอ้ มันมันมัน ได้ปลานิล
ใกล้ๆเดี๋ยวมันหลุด
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี วันนี้ผมจะมาใส่เบ็ดนะครับผม พอดีว่าช่วงนี้มันว่างครับ ว่างจากการย่าไร่ย่าสวนเนาะ ก็เลยมาใส่เบ็ดตามห้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาใส่เบ็ดตามห้วยนี่นะครับ มีปลาช่อน ปลาดุกก็มีนะครับ ปลาเย็นก็มี ลองพอว่ามันผูกจะได้ก็ ไปลุยกันครับผม ครับห้วยนี่นะครับ นี่ มันจะเป็นห้วยเจ้านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่พอ ตามห้วยนี่ครับ พอดีว่า มันมีป่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราใส่เลาะตามห้วยนะครับเนอ นี่ครับ ดีมาได้เบาครับ นี่ตามห้วยครับนี่เราใส่นะครับ มีตั้งปลาดุกปลาหลิมปลาช่อนอย่างมีหมดนะครับ นี่ พอดีมาด้วยเบาครับผม นี่ ให้ใส่เลาะใส่ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ใส่ นี่ครับ ใส่นะครับนี่ เอาใส่เดือนนะครับ ใส่ไว้ นี่ครับ ใส่แล้วครับหนึ่งคันเบ็ดนี่ เดี๋ยวพุงมาพอนะครับ โอเคครับผม ไปครับ ไปเรื่อยๆนะครับซอบไปเรื่อยๆตามห้วยนะครับผม ไปเรื่อยๆครับ ซอบไปเรื่อยๆครับผม นี่อันหนึ่งอ่ะพี่ นี่ครับ นี่อันหนึ่งครับ นี่ครับผม เข็มคันหนึ่งนะครับนี่ไปครับเรื่อยๆครับ ใส่เลาะต่ำห้วยไปครับ วันพุกมาพอครับ เดี๋ยววันพุกเขาจะมาพอ ว่ามันติดกับติดหนอ มาลุ่นกันพก นี่ครับ เดี๋ยวใส่ห้วยนี่นะครับเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวมาใส่เนี่ยมงหนึ่งครับนี่นี่ เดี๋ยววันผูกก็พอครับว่า ติดกับติด ลองพอครับผมผูก นี่ครับ นี่แหม นี่แหมคันเบ็ดหนึ่งนะครับ นี่มันผูกนอมาพอมันรุ่นกัน นี่ห้วยนี่มีทั้งปลาช่อนครับปลาดุกก็หลาย ปลาเย็นก็หลายครับ โอเคครับ ไปต่อครับ คันเดือหกแล้วครับ นี่ คันที่หกแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ห้วยนี่นะครับผม นี่ครับ มงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใส่ห้วยนี้ พวกเจ้าเขาจะมาพอนะครับ เดี๋ยวพวกเจ้าเขามาลุ้นกัน นี่ โอเคครับ เดี๋ยวพวกเจ้าเขามาลุ้นกัน ได้หกคันเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวจะไปเรื่อยๆเลาะต่ำห้วยนี่ไปเรื่อยๆครับ พอดีไอ้บาเปิ่น ไปก่อนเปิ่นแปลงตีใส่เบ็ดละ แล้วล่ะครับ ไปต่อครับ เดินไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆนะครับผม เลาะไปเรื่อยๆ ใส่เลาะห้วยไปเรื่อยๆครับผม นะครับเดี๋ยวใส่นี่โมง ครับเดี๋ยวใส่นี่โมงหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เขาก็ใส่นี่โมงหนึ่งใกล้ต่อไม้มีป่าครับ นะครับ เดี๋ยวใส่นี่แหมโมงหนึ่ง ประมาณให้มันร้อยๆหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ นี่เรียบร้อยครับ แล้วเขาก็ใส่นี่แหมโมงครับเดี๋ยว โอเคครับเรียบร้อยละ ไปเรื่อยๆครับ คันเบ็ดนี่เป็นคันสุดท้ายแล้วครับ นี่ผมใส่ไปสิบสี่คันเบ็ด วันพุธ มาลองพอว่า จะได้กี่ตัวครับ วันพุธมาลุ้นนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเจ้า แต่คืนเฮาใส่เบ็ดเจ้านี่ฮะก็มาพอนะครับว่า ได้ป่าก็ได้ครับ ไปครับผม ไปพอครับผม นี่ครับ ได้มาหนึ่งตัวครับ นี่ ปลาช่อนน่าจะได้แต่คืนครับนี่ ปลาตายละ น่าจะได้แต่คืน ได้มาหนึ่งตัว เดี๋ยว ไปพอกันอื่นพอครับได้มาตัวหนึ่งละ ส่วนอันนี้ก็ เหยื่อมดครับ นี่เหยื่อมด นี่ก็น่าจะรุด โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปพอกันอื่นครับผม ไปครับ เดินไปเรื่อยๆครับ พอเบ็ดกันอื่นครับผม โอ้ได้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว โอ้ได้แล้วครับผมได้แล้วหนึ่งตัว ปลานิล
นี่นะ
ได้ปลานิลครับ
เห็นตรงด้านเมื่อกี้เนี่ยมันดิ้น
เฮ้ย เซเบสได้ปลานิลครับ
นี่ก็ปลานิล
โอ้ มันมันมัน ได้ปลานิล
เอาใกล้ๆเดี๋ยวมันหลุด
นี่
อันนี้ก็ปลานิล
เอาได้ปลานิลครับ ปลานิลหนึ่งตัว นี่ นี่ครับ พอเบ็ดแหมกันหนึ่ง นี่ครับ ได้แหมตัวหนึ่งครับ ได้ปลานิลแหมหนึ่งตัว นี่ นี่มันมันครับ สุดยอด ตัวใหญ่นะนี่ ปลานิลแหมตัวหนึ่งครับ สองตัว นี่ครับ มันมันเลยครับ นี่ <laughs> สุดยอดครับผม ได้ปลานิลสองตัวครับ ใจไส้เดือนเอานะครับนี่เหยื่อ โอ้ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ